นแสน
เราเราเราโดนเรา
แสนสาม
เราเราเราแตกเราตกใจไหม
น่าจะไม่ไม่ครับ
อืม
เขาพอแล้วเขาพอ
แตกยกไหนอ่ะ
ยกสองครับโดน
ยก
โดนโดน
โดนโดนหัวโขก
สอง
โดนหัวโขก
ตอนจังหวะเข้าไปเขามาแบบนี้พอดี
อืมแล้วคิดว่าเลือดจะเข้าตาไหมจังหวะนั้นที่หลังจากแตก
ไม่ไม่ครับเพราะว่ามันมันอยู่ตรงนี้มัน
อยู่ตรงกลางพอดีนะ
ครับผม
อืมนี่เป็นแผลเก่าหรือแผลใหม่
แผลใหม่เลย
แผลใหม่เลยโอ้โ
ครับ
ถ้าเป็นเขาฝันเหลี่ยม
ห เป็นไงผลงานเราไฟนี้ครับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่า อีกอย่างผมลดน้ำหนักเยอะเลย
อืมลดทั้งหมดกี่ปอนด์ครับ
ทั้งหมดประมาณเจ็ดโลครึ่งครับ
เจ็ดโลครึ่งโอ้ยสิบสิบกว่าปอนด์เนาะ
สิบสิบห้าสิบหก
สิบกว่าปอนด์เลย
โอ้โห
สิบห้าปอนด์
แต่ก็คุมลงมาเรื่อยแต่มันก็
อืมคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ก็ ก็น้อง สองยกแรกก็ดูอึดอัดนิดนึง
อืม
ครับ
มั่นใจเลยยกไหน
พอเข้าวงในปุ๊บเขาไม่ค่อยสู้คอครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเอาในเท่าไหร่
อื ม
มันลงเอวด้วย
ครับผม ครับ ก็คิดว่าน่าจะขย่มได้ครับ
เนี่ย
โอ้ได้สี่แสนกว่าบาทเลย
อืม
ครับผม
ลูกลูกสาวกี่ปีแล้วนี่
จากจาก
ลูกสาวหนึ่งปีกับอีกเดือนเออหนึ่งเดือนครับ
ผ่านไปไวเวลา
อืม พี่หนุ่มเดินสายให้เท่าไหร่เจ็ดหมื่น
ปีวัน พี่หนุ่มเดินสายทั้งหมดคนเดียวแสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งเลย
ครับผมแล้วมีบนล็อกร้องมาอีกสามหมื่นมั้งครับผมไม่
โอ้
แสนสาม
แน่ใจ
แสนกว่าเลย
ครับผม
โอ้ไปเดียว
ชัยชนะไฟนี้นี่อยากมอบให้ใครบ้างครับ
ก็ มอบให้พ่อรัน
อืม
ให้บอสโจครับแล้วก็ให้
เมียและลูก
ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
อืม
ให้อาจารย์ทุกคนแล้วก็ ให้ลูกให้เมียครับ
อ่า
แล้วก็ให้ครอบครัวครับแล้วก็
อืม วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับอาจจะต่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ ก็ภูมิใจครับที่เอาชัยชนะกลับบ้านได้ผมทำได้แล้วนะครับพ่อรันครับ
อ่าตอนนี้เราเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม